สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มีไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับผมนะมา 1 ตัวนะครับเป็นงานช่างแล้วกันเนาะนะครับใช้ได้ 1 ตัว 1 ตัวใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นความถี่ใหม่นะครับลูกค้านะมีเป็นความถี่ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ไม่ได้ที่ผมไอ้นี่ไว้ ทำเครื่องหมายไว้สีสามารถลอกได้นะครับผมนะ เพราะว่าเป็นลิควิดสามารถขูดออกได้ง่ายๆด้วยเล็บมือนะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ได้ทำไมถึงบอกว่าใช้งานไม่ได้มันเดี๋ยวดังบ้างเดี๋ยวไม่ดังบ้างเนาะ ดังบ้างไม่ดังบ้าง <coughs> นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ย ใช้งานได้ปกติระยะไกลดีประหยัดถ่านนะครับใช้ถ่าน AA 2 ก้อนเป็นความถี่ใหม่นะครับลูกค้าตัวไมค์หนักนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะทุกอย่างเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวฐานก็เป็นมีเนียมนะครับไม่ใช่พลาสติกนะนี่นะ เท่าที่ดูผมว่ามีเนียมนะครับผมนะนี่เป็นมีเนียมหมดเลยหัวไมค์ดีนะครับผมไม่มีสนิมนะครับนะ ใช้ไม่ได้1ตัวนะครับเป็นยี่ห้อ NTS ยี่ห้อนี้เสียงดีนะครับสภาพมันสวยอยู่เครื่องแต่ผมไม่ได้เป่าฝุ่นนะไม่ได้เช็ดเลยนะขายตามนี้แหละ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ เสาไม้จะเป็นแบบนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยว วางก่อน เสาไม้มันจะโยกได้แบบนี้ตัวหนึ่งเนี่ยมันหลุดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมมันหลุดแบบนี้แหละนะ เสาไม้เป็นแบบนี้ตัวหนึ่งแต่ใช้งานได้ปกตินะลูกค้าตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งมันใช้ไม่ได้ขายไปเป็นงานช่างไป นะครับผมถามว่าผมซ่อมไหมผมไม่มีเวลาครับลูกค้านะก็เลยขายสำหรับใครที่อยากได้ไปใช้ใช้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนี่เสียงดีนะเสียงดีแล้วเป็นความถี่ใหม่ด้วยนี่ เสียงดีครับตัวนี้ผมออกงานมาแล้วนะ ออกงานล่าสุดก็งานศพงานขาวดำเนี่ยแหละนะครับงานประชุมเพลิงก็ใช้งานได้ไกลแล้วก็เสียงดี นะครับตัวเปิดเป็นด้านล่างนี่เห็นไหมยังดีๆอยู่เลยนะตัวไม้สวยหัวไม้ไม่มีสนิมนะครับ แต่ตัวนี้เอาไปเช็คเอาเนี่ย เปิดแล้วมันจะรีเลย์นิดนึงมันค่อยดังอ่ะนะตัวนี้นะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะนี่รอยไม่ได้แกะนะครับนี่ หัวน็อตหัวอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะ 1,100 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะไม่มีปลายทางลูกค้านะใครอยากได้โอนเงินมาเดี๋ยวส่งให้เนาะว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์ของออกวันอาทิตย์วันจันทร์นี่แหละนะเดี๋ยวจะได้ปล่อยให้แพ็คส่งให้นะครับ 1,100 แค่นั้นเองนะครับนี่เครื่องนี้ ใช้ได้ตัวเดียวผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะเป็นความถี่ใหม่ด้วยนะครับนี่ ของ NTS ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงนะหน้าตาอาจจะไม่ค่อยดูแบบหรูหราแต่ว่าเสียงดีแน่นอนนะผมการันตีได้ว่าเสียงดี ไม่ดีในเอฟเฟกต์มันก็จะออกดีนะลูกค้านะไม่ได้ลองให้ดูหรอกแต่ว่าเสียงดีรับประกันว่าเสียงดีแน่นอน NTS เนี้ยนะครับผมนะ นะแต่ต้องบอกว่าอีกตัวนี้ใช้ไม่ได้มันมีเสียงอยู่ลูกค้าแต่ว่ามันเปิดปุ๊บมันต้องรออีกประมาณ นานๆอ่ะมันค่อยจะดังอ่ะประมาณ1 นาทีหรือเปล่าแล้วมันก็จะหายไปเรื่อยประมาณนี้แหละนะ แต่ว่ามันดังอยู่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดังเลยนะโอเค 1,100 ครับสนใจโทรมาแล้วก็ใครให้คนโอนก่อนนะไม่รับจองนะของจะส่งให้วันจันทร์วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวของผมจะส่งให้วันจันทร์แต่ให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะเพราะว่าไม่อยากรอคนจองนะครับผมนะเอาราคานี้เลย